แอปหาแฟนต่างชาติแบบฟรีที่สามารถย้ายประเทศได้ทุกคน มื้อนี้มีแอปดีๆมาแนะนำพาทุกคนไปดาวน์โหลดแล้วก็ไปเล่นนำกันเบิ่งทุกคน
แอปนี้มีชื่อว่า Tagged เข้าไปดาวน์โหลดใน Play Store สำหรับ Android ถ้า iPhone ก็ไปดาวน์โหลดใน Safari พิมพ์เข้าไป T A G G E D หน้าตาแอปก็จะเป็นแบบนี้ เข้าไปดาวน์โหลดมาทุกคน ให้ทุกคนไปดาวน์โหลดแล้วก็มาติดตั้งไว้ในเครื่องหลังจากที่ว่าเราติดตั้งในเครื่องแล้วเข้าไปสมัครใช้งาน คลิกปุ่มสีฟ้าแล้วก็คลิกปุ่มสีฟ้าคลิกไปเนาะจนกระทั่งมาเจอบ่อนให้ใส่อีเมล หลังจากใส่อีเมลแล้วเราก็คลิกไปตัวสีฟ้าที่เขาจะบอกให้เราคลิกหันคลิกไปเรื่อยๆ จนมาถึงจุดจุดนี้ ทางแอปขอเข้า location ที่เราอยู่เพื่อจะได้หาคู่ match สำหรับไผที่บ่เคยสมัครมาก่อนเนาะมันจะให้เราใส่รูปภาพโปรไฟล์ใส่อายุของเราใส่ชื่อแต่ของข่อยข่อยเคยสมัครมาก่อนพี่น้องสมัครตั้งแต่โดนๆน่ะตั้งแต่ยังบ่ทันได้เจอกับแฟนจนข่อยลบออกมาเป็นปีสองปีแล้วแอปนะบ่ได้เล่นเนาะเวลาเขามาก็ยังคือเก่าอยู่พี่น้องพาทุกคนมาเรียนรู้ตัวนี้ตัวที่ข่อยหมายวงแดงไว้หันเป็นคำทักทายอัตโนมัติเราก็สามารถคลิกตัวอัตโนมัติได้ถ้าสมมุติว่าเราบ่อยากเฮ็ดอัตโนมัติเราก็เขียนขึ้นมาได้ด้วยตัวเองเราสามารถวิดีโอคอลหรือส่งรูปภาพได้ตัวนี้จะเป็นหน้าเบราว์เซอร์หน้าเบราว์เซอร์จะเห็นหลายๆคนที่มาโชว์เนาะเราก็สามารถอ่านประวัติข้อมูลของเขาเจ้าได้เนาะสำหรับใครที่มีความสนใจผู้ใดเราก็เข้าไปคลิกเบิ่งหันแล้วก็คลิกไปมันหากสิมีบอกเนาะพี่น้องรูปที่เขาเจ้าใส่จักรูปแล้วก็จะมีสเตตอก status อิหยังที่เขาเจ้าเขียนปะไว้ทุกคนเข้าไปอ่านเบิ่งเนาะถ้าเรามักมันแม่นสเปคของเราเราก็ลมถ้าบ่แม่นเราก็ปัดไปผ่านเลื่อนเนาะสำหรับก็คือวิธีเล่นก็คล้ายๆแบบกับ Tinder เลยพี่น้องบ่มักก็คือปัดซ้ายถ้ามักก็ปัดขวาก็คล้ายๆกันบ่ได้ยากเนาะมันก็สิมีหลายทุกคนเห็นบ่ตรงที่ว่ามีการูปคนแล้วบวกเฮาสามารถไปเพิ่มเป็นเพื่อนเขาเจ้าได้เนาะหรือว่าไป match เขาเจ้าได้ทุกคนเห็นบ่หาปุ่มทางลุ่มหันให้ทุกคนไปลองหลินเบิ่งลองกดเข้าเบิ่งว่าแต่ละปุ่มมันหมายความว่าอีหยังเนาะลองศึกษาลองเรียนรู้เบิ่งมันบ่ได้ยากดอกพี่น้องลองเบิ่งเนาะส่วนตัวนี้มันจะเป็นหน้าโปรไฟล์ของเฮาที่มันขึ้นเป็นเงินหันตัวนั้นมันจะเป็น point แต้มคะแนนเนาะเฮาสามารถเออซื้อได้ point ได้ถ้าเฮาอยากเล่นแบบจ่ายคะนอกคะแนนถ้าว่าเวลาเฮาไลฟ์สอกไลฟ์สดอิหยังซี้นะมีคนให้ของขอกของขวัญหยังก็มีในหั้นแหละพี่น้องแต่ว่าส่วนหลายเขาก็บ่ได้ไลฟ์สอกไลฟ์สดตัวนี้ถ้าเฮาว่าอยากจ่ายแบบเสียเงินก็มีพี่น้องเด้มันก็จะมีราคาตามนั้นเลยใครสนใจก็ลองไปเล่นเบิ่ง
พาทุกคนมาทำความรู้จักกับสี่ปุ่มหันปุ่มสีส้มก็คือกับปุ่มสีแดงที่เป็นกากบาทคือบ่มักปุ่มสีดาวแม่นว่ามักเนาะปุ่มสีดาวที่มีบวกหนึ่ง super like เฮาต้องได้จ่ายเงินถ้าเฮาเสียเฮาสิเล่นแบบ super like ไปลองเล่นเบิ่งเด้อทุกคนไผมีคำถามก็คอมเมนต์มาได้ข้อย
จากที่สอนทุกคนเล่นไปแล้วเนาะมาเบิ่งวิธีการย้ายประเทศสำหรับการย้ายประเทศเนาะให้คลิกมาเข้าตัวลุ่มที่เขียนว่า Meet Me แล้วก็มาติ๊กตัวเทิงบัดนี้นะตัวเทิงที่เป็นสามจุดไข่ปลานี่ตัวนี้เราสามารถมาเลือกได้ก็คือนี้อายุเราสิอายุส่ำใดสมมุติว่าเอาส่ำสามสิบเราก็ใส่สามสิบส่ำห้าสิบห้าแล้วตัวนี้เนาะมันสิมี Near Me กับ Other Location นี่เราใส่ Other Location หลังจากนั้นก็คือ นี่ให้เรามาเลือกประเทศเราก็สามารถเลือกได้ว่าเราสิเลือกไปประเทศใดเนาะตัวอย่างเช่นว่าข้อยสิใส่เป็น
ນີ້ທຸກຄົນ ມັນກໍຈະມີຫຼາຍປະເທດໃຫ້ເຮົາເລືອກເນາະ ຕາມນີ້ວ່າພວກເຈົ້າຢາກໄປປະເທດໃດຊີ້ ฮ่องกง อิตาลี เจปอก เจแปน อิหยังก็ว่ากันไปเนาะ ໃຜຢາກໄປเคนยอกเคนยาก็ไปเนาะ มันจะมีทุกประเทศทั่วโลกเลย เลือกเอาตามนี้นะ อย่างเช่นตัวนี้ เอา ลองใส่สวีเดนเบิ่ง เดี๋ยวทุกคน ประเทศมันก็สิเปลี่ยนมาเป็นสวีเดนแล้ว ถ้าไผอยากกำหนดเมืองก็ใส่เมืองไป ถ้าเรารู้ว่าเมืองในสวีเดนแม่นเมืองอีสังซี้ เราก็ใส่เนาะ สำหรับข้อยใส่แต่เป็นประเทศสวีเดนแล้วก็พอเนาะ ลองพาทุกคนมาแล้วก็มาติ๊กตัวนี้ เซฟ นี่ เด้ มันก็จะขึ้นมาเป็นสวีเดนให้เลยนี่ ทุกคน นี่สวีเดนเบิดเลยนี่ นี่ ก็จะขึ้นเป็นสวีเดน นี่ มัก ถ้ามักละแม่นปัดขวา ถ้าบ่มักละปัดซ้าย นี่ หรือบ่ซั้นมันมีนี่ ในปุ่มสี่ปุ่มนี่เนาะ เราสามารถ return คืนได้นี่ แต่ว่าถ้าสามารถเรา return ได้ตัวนี้มันก็แล้วแต่ว่าเนาะ ว่าเราสิ return บ่ ตัวนี้นี่ dislike เราบ่มักมันก็ปัดไปเลย แต่ตัวนี้เราไลก์ สมมุติว่าตัวนี้เราบ่มัก ถ้าเรามักก็เป็นกาดาว แล้วก็ปัดขวาให้เราโดยอัตโนมัติ นี่ค่ะ จะเป็นประมาณนี้เนาะ ลองไปเล่นเบิ่ง นี่ นี่ ตัวนี้กรณีแบบนี้ก็คือการส่งของขวัญ เราอาจจะส่งเป็นสติกเกอร์ เป็นหัวใจ เป็นดอกไม้จั่งซี้ก็ได้ แล้วเราก็ติ๊กไปนะ ถ้าสมมุติว่าเราอยากส่งให้เขาเจ้า ตัวอย่างเช่น เอา นี่บ่มักนะ บ่มักเราก็ติ๊กบ่มักจั่งซี้นะ เอา ถ้าสมมุติว่ามักก็ใส่จั่งซี้ จั่งซี้ทุกคน ลองไปเล่นเบิ่ง ใผที่มีความสนใจอยากได้แฟนฝรั่งเนาะ นี่คือวิธีการย้ายประเทศ ขอให้สาวๆโชคดี.